สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง Kosol Channel กับรีวิวสดนะครับ วันนี้สั่งของมานะซื้อเองรีวิวเองเหมือนเดิมนะฮะ จะเป็นอะไรนั้นมาแกะสดๆกันเลยฮะ เพราะว่าช่องนี้ของเรารีวิวสดๆนะครับ นี่เลย ส่งมาเมื่อกี้เอง มาดูว่าเป็นอะไรนะฮะ ราคาร้อย ห้าสิบแปดบาทนะฮะ มาลุ้นด้วยกันครับ <laughs> นี่ฮะ โอ้โห มีห่ออีกรอบนึงนะฮะ ราคาร้อยห้าสิบแปดจะคุ้มหรือเปล่า ใหญ่มากเลยนะเนี่ย มาดู โอ้โหห่อหลายรอบครับ โอ้โหห่ออย่างดี โอ้ แน่นมาก โอเคได้แล้วฮะ เรามาดูครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรที่ใดฮะ ไม้แขวนเสื้อครับทุกคน นี่ฮะ นี่รีวิวใน TikTok มานะฮะ ผมก็เลยสั่ง ไปแบบนี้ โอ้โห คุ้มเลยนะเนี่ย เออ เนี่ยทุกคน บอกว่าสามสิบ ถาม แถมสามสิบนะฮะ ก็เป็นหกสิบอัน อ่ะอยากให้ดู นี่ฮะทุกคน เป็นสเตนเลสนะฮะ เออ ถือว่าคุ้มนะ แข็งด้วยนะทุกคนเนี่ย เออแข็งมากด้วย ดูงานประกอบด้วยแบบ อือหือ แล้วมีแบบ อ่าตัวอย่างนี้เลยนะ อ่าเผื่อบางคนใส่สายเดียว ใส่เสื้อที่มันแบบเป็นเสื้อคอ อ่าที่มีอะไรแบบเหมือนมันมีสายอะเสื้อกล้ามอย่างเงี้ยคือเนี่ย โอ้โห แข็งนะทุกคน แข็งเลยนะ เป็นสแตนเลสนะฮะ นะ ในราคาแพ็คเนี่ยทุกคน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท สิบอัน ถ้าไปซื้อ อ่า ของทั่วไปไอ้สมมติว่าเอาถูกๆยี่สิบห้าเอา แบบธรรมดานะยี่สิบห้านะ ก็ ยี่สิบห้ายี่สิบห้าเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าก็คืออะไร ร้อยห้าสิบ นะ แต่อันนี้ ดูทุกคนดูมันเป็นสแตนเลสอะฮะ ถ้าเป็นสแตนเลสอะทุกคน งั้นเดี๋ยวผมให้ดูแบบ อ่า แบบทั่วๆไปนะว่าเป็นแบบไหนเดี๋ยวให้ดูเปรียบเทียบ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบอันนี้มาให้ดู อันนี้ผมซื้อมาเนาะ ยี่สิบห้าหรือสามสิบไม่รู้อะนะ แล้วก็มันจะงออย่างเงี้ยทุกคน เสร็จแล้วมันงอครับต้องบิดขึ้นอย่างเงี้ย ให้ตรง แต่อันนี้สิ เนี่ย เป็นสแตนเลสนะฮะ แล้วก็ดู การเก็บรายละเอียด เห็น อันนี้ไม่มีนะ มีหนังหุ้มทั่วๆไป อันนี้เหมือนเหมือนเป็นขดลวดนะ อันนี้สแตนเลส อ่ะ ลองเปรียบเทียบดูแล้วกันนะครับ ถ้าคุ้มก็ลองไป ดูครับ ใน TikTok มีเยอะครับ นะ ผมว่าคุ้มมากนะครับ กับ ไม้แขวนเสื้อ จริงๆมีหลายสี สีชมพู สีฟ้า สีอะไรต่างๆ แต่ผมเลือกสีดำนะ ดูไม่เปื้อนง่ายนะฮะ สนใจก็ลองไปสั่งซื้อเองแล้วกันนะ ผมเพราะผมซื้อมาซื้อเองรีวิวเองนะครับ ทุกคน โอเค สำหรับเพลงแค่นี้แล้วกันนะฮะ คลิปหน้าจะเป็นไหน จะเป็นคลิปอะไร ไงก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับ สนใจก็ลองไปดูแล้วกันนะ อยากคอมเมนต์เพิ่มถามเพิ่มก็บอกแล้วกันผมจะบอกรายละเอียดให้ดูนะครับ ว่าใช้ดีไม่ดีหรือว่ารายละเอียดแบบอื่นก็จะตอบให้ ให้ทุกคนนะครับ